วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมนะคะ วันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม ก็เมื่อวานนี้อาจารย์ก็วิเคราะห์กราฟให้แล้วแหละไลฟ์วิเคราะห์กราฟให้ทั้งหมด 3 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปTikTok แห่งนี้นะ หรือแอปฟ้าหรือแอปแดงนะคะ ก็ไปสามารถไปดูย้อนหลังได้ วันนี้จะมาวิเคราะห์กราฟของวันจันทร์นะ วันจันทร์ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เมื่อกี้หรอกตอนนี้เลย <laughs> ดูกราฟดิ อันนี้คือจุดที่ให้ จุดที่รอ B นะคะก็ ยกเลิกไปเลย ถ้ากราฟไปแล้วนะคะทะลุไปแล้วก็ยกเลิกไปเลย อย่างที่ Enjoy วิเคราะห์กราฟให้เมื่อวานนี้นะ ที่ Enjoy บอกว่าเฮ้ยเนี่ย S4 เนี่ยเขาเริ่มทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างให้เราเห็นแล้วก็คือเขามีการย่ำแนวต้านเนี่ยให้เห็นแล้วนะคะย่ำหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะแล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยตลาดเปิดมาก็จวดขึ้นไปเลยนะคะจวดขึ้นไปเลยแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะ buy ไม่ทันนะคะโดยเฉพาะ Enjoy ก็ buy ไม่ทัน <laughs> buy ไม่ทันนะคะเมื่อเรา buy ไม่ทันนะคะ เราก็ต้องรอให้กราฟเนี่ยหมดแรงก่อนแล้วก็ย่อลงมาในจุดที่เราได้เปรียบตลาดมากที่สุดนะคะ เมื่อเราได้เปรียบตลาดมากที่สุดแล้วในจุดนั้นๆ เราถึงจะเข้าออเดอร์หน้า B นั่นเองนะ ตอนนี้เรามองหน้า B อย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยมีการทะลุแนวต้านหรือทะลุ all time high เรียบร้อยแล้ว และทำ new all time high ใหม่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้นะคะไม่ควรยังไม่ควร S นะจนกว่ากราฟจะไปย่ำย่ำบริเวณโซนแนวต้านที่เป็นแนวต้านราคาเลขนัยยะนะแล้วก็ใน lower time frame เนี่ยมีการ confirm การเปลี่ยนเทรนหรือมีการเกิด PA มีการทำ pattern การกลับตัวหรือเปลี่ยนโครงสร้างของเทรนเราถึงจะสามารถที่จะ sell ได้ แต่ไม่แนะนำให้ sell นะคะ เนื่องจากว่าการที่เรา sell เนี่ยมันจะทำให้ มันเป็นการสวนเทรนเนาะพอเป็นการสวนเทรนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เก็บกำไร กว้างๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมือใหม่สวนเทรนเนี่ยการที่เราจะ take profit หรือออกจากออเดอร์นั้นๆเนี่ยเราจะ ไม่ค่อยออกไงเราจะเอาอีกเอาอีกแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเรายังมือใหม่อยู่แนะนำว่าหน้า B อย่างเดียวนะ ก็คือรอย่อเท่านั้นเองนะคะอ่ะ month week Enjoy วิเคราะห์ไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ไปดูย้อนหลังเลยนะ วันนี้ก็คือจะมาดูที่ day นะ อย่างที่บอกนะคะ อย่างที่ Enjoy วิเคราะห์กราฟให้เมื่อวานนี้ก็คือ day เนี่ยเขาทำพฤติกรรม เป็นแท่ง doji 2แท่งติดนะคะ ซึ่งแท่ง doji 2แท่งติดเนี้ยเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเบรกแนวรับหรือเบรกแนวต้าน ทิศทางใดทิศทางหนึ่งไปได้นะคะ และโครงสร้างของเทรนเนี่ยใน time frame day ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็มองย่อ buy แต่วันนี้เราก็ต้องรอดูว่าวันนี้แท่งเทียนเนี่ยจะ confirm ว่าเอ้ยฉันจะ buy ฉันจะขึ้นต่อจริงหรือเปล่านะ เราก็ต้องรอดูช่วงตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดอเมริกาอีกทีหนึ่งว่ามีการทุบราคาลงมาหรือเปล่า แต่มองว่าอาจจะมีการทุบราคาลงมาแหละ เพราะว่า all time high ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 3 4 3 8 1 ถูกไหมคะ แต่ราคาปัจจุบันนะตอนนี้อยู่ที่ 4405 นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยได้เบรก แนวต้านปลายหางไส้ของเดือนตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และราคาเนี่ยอยู่เหนือแล้วนะ และทีนี้ ถ้าวันนี้เนี่ยปิดแบบเขียวเต็มคาราเบลเนี่ยก็ยังก็ confirm ว่า กราฟทองคำจะไปต่อแบบยาวๆเลยนั่นเองนะคะทีนี้มาดู S4 บ้าง S4 นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ตื่นมาตื่นแค่ขี้หูขี้ตามาก็จวดไปเลยนะ แท่งเขียวเต็มคาราเบลแบบนี้นะคะ และแท่งต่อไปก็แน่นอนนะคะ โอกาสที่แท่งต่อไปใน S4 จะปิดเขียวก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หาจังหวะย่อ buy แล้วก็ย่อตา buy ตามแนวรับนะคะ ตามแนวรับที่เป็น เดี๋ยวนะ มันซูมเยอะจัง หาโอกาสย่อ buy แล้วก็ buy ตามแนวรับนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยแนวรับ M15 M30 เนี่ยก็เอาอยู่นะ เพราะอะไร เพราะแรง B เต็มคาราเบลแบบนี้ S4 confirm แรง B เต็มคาราเบลปุ๊บเนี่ย เราก็รอ B อย่างเดียวนะคะ โอเคป่ะ แท่งนี้อาจจะเต็มคาราเบลหรือพักตัวก็ได้ การพักตัวของแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องเป็นสีแดงตลอดเวลานะ หรือเป็นสีตรงข้ามตลอดเวลา อาจจะเป็นการแบบดันราคาขึ้นแล้วก็ลู่ไส้ลงมา นี่ก็คือการพักตัวเหมือนกัน ก็คือใน lower time frame เนี่ยมีการเปลี่ยนเทรนแต่ว่าเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงนะใน lower time frame แต่ว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะว่ากราฟเนี่ยจะย่อลงมาได้ถึงตรงจุดไหนนะคะทีนี้มาดู H1 นะ H1 เนี่ยก็พยายามดันราคาขึ้นไปนะ เขียวตั้งแต่แท่งแรกเลยนะ เขียวตั้งแต่แท่งแรกเลย 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 แท่งแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเอ้ยฉันจะย่อตัวลงมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาจุด B ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยมีการเบรกแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะ หาจุด B ได้เลยจุด B ที่จะหาโซน B นะจะใช้ middle time frame ก็คือ H1 H4 เป็นต้นไปในการหาจุด B นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ H1 นะคะจะมีความแข็งแรงมากกว่าH1 ก็จะประมาณตรงนี้นะ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4405 นะ ถ้าใครดูไม่ออก H1 ดูไม่ออกไปย่อย time frame ไปที่ ย่อย time frame ไปที่ M30 M15 นะคะ เพราะอะไร เพราะเวลาที่แรง B เยอะๆแบบนี้ค่ะ ก็คือจะมีคนที่แบบ follow B อยู่นะ ก็คือเวลาที่กราฟเบรกแนวต้านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ follow B แล้วก็ดันราคาขึ้นไปนั่นเองนะคะ โอเค เนาะอ่ะจุด B นะที่จะให้ไว้นะคะ ก็คือจุดแรกก็คือจะเป็น H1 นะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4406 นะคะ โอกาสที่เขาจะย่อลงมาเนี่ยณตอนนี้ ยังมีค่อนข้างน้อยนะคะ ยังมีค่อนข้างน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเขาย่อลงมาก็รอดูว่าเวลากราฟเข้าโซนเนี่ย กราฟมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่จะกลับตัวหรือเปล่า ถ้ามีเราถึงจะจัด ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่ากราฟจะหลุดโซนนั้น แล้วก็กราฟจะลงไปโซนข้างล่างได้นะอ่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณโซนนี้ ถ้าเกิดว่า ใน H1 เนี่ยเราตีหาโซนไม่ได้นะ คุณก็ไป M30 ได้เลยนะคะ M30 ก็จะทำให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะ อ่ะประมาณนี้นะ ทีนี้เราไปดู M15 M15 เขาก็มีแนวรับตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยกราฟอาจจะยังไม่ย่อนะ อาจจะยังไม่ย่อ อาจจะไปย่อช่วงประมาณที่ตลาดยุโรปปิดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้4396อ่ะนี่คือโซน B นะคะที่ให้ไว้นะทุกคน โซน B ที่ให้ไว้มีทั้งหมด3โซนนะคะ มีทั้งหมด3โซนเลย ทีนี้ เราเมื่อเราได้โซนแล้วนะคะ เราก็ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ เฝ้าจออะไรแบบนี้คุณก็ไปตั้ง alert ได้นะใน Trading View ก็ได้หรือว่าในแอป โบรกเกอร์ของคุณบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาในแอปเขาเนี่ยก็จะมีการตั้งแจ้งเตือนว่าเฮ้ยถ้าราคามาถึงโซนนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะ ดึงมาที่หน้าจอมือถือคุณแล้วก็แจ้งเตือนว่าเฮ้ยราคามาถึงตรงบริเวณนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะเปิดกราฟดูพฤติกรรมของราคาว่าเฮ้ยกราฟเข้าโซนเนี่ยมีการกลับตัวของราคาหรือเปล่าถ้ามีนะคะ เราถึงจะจัดนะ แต่ย้ำอีกทีนึงก็คือเมื่อเราได้โซนแล้วนะคะ ทั้ง3โซนเนี่ยไม่ว่าจะ กราฟจะเข้าโซนไหนก็ตามนะ ถ้ากราฟเข้าโซนปุ๊บเนี่ยเราต้องลงไปดูที่ lower time frame ก่อนนะว่า lower time frame เนี่ยมีพฤติกรรมการกลับตัวของราคาหรือเปล่า เช่นเกิด PA ไหมมี pattern การกลับตัวไหมหรือเปลี่ยนโครงสร้างเทรนด์ไหม ถ้ามีเราถึงจะจัดนะ อันนี้ย้ำนะ ถ้ามีเราถึงจะจัดนะคะ ถ้าไม่มีเราไม่จัดนะ เพราะอะไร เพราะตอนนี้ราคาเบรกแนวต้านปลายหางไส้ของเดือนตุลาคมไปแล้วนะ แล้วก็ทำ new all time high ใหม่ด้วย และเวลาที่ราคาจะย่อลงมาเนี่ยอาจจะมีแรง S เนี่ยทุบราคาลงมาค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง confirm ให้ชัดเจนว่ามันมีพฤติกรรมการกลับตัวเราถึงจะ B นะ ถึงเอ็นจอยจะบอกว่าเฮ้ยย่อ B ย่อ B นะคะ ก็ไม่ได้แบบหมายความว่าเฮ้ยมาถึงโซนปุ๊บต้อง B เลยนะคะ เราจะต้องพิจารณาแล้วก็ต้องดูกราฟก่อนดูแท่งเทียนก่อนว่าเฮ้ยกราฟ confirm หรือยัง ถ้ากราฟ confirm เราถึงจะจัด ถ้ากราฟไม่ confirm เราก็ปล่อยเขาไปนะ บางทีแบบเขาอาจจะย่อลงมาถึงโซนล่างเลยก็ดี ถึงโซนล่างเลยก็มีนะคะ ถ้าเขาย่อลงมาถึงโซนล่างเนี่ยอันนี้สวยมากนะคะ อันนี้สวยมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะตีไว้ให้นะสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังเนาะ วันนี้ แบบรีบจวนมากเลยนะคะ ไม่ได้แบบทักทายกันเลย <laughs> รีบจวนมากเลย สวัสดีทุกคนนะคะ เพราะอะไรเพราะ อันนี้แบบไลฟ์ใน ไลฟ์ในอะไรวะ ในคอมไงพอไลฟ์ในคอมแล้วแบบคราวที่แล้วอะได้แค่20นาทีแล้วเขาก็ตัดเราทิ้งไปเลยนะคะไม่แยแสเราเลยก็เลยแบบว่ารีบรีบพูดรีบจบนะคะ เนาะ อ่ะโอเคก็นี่ก็คือโซน B นะคะ โซน B นะถ้าราคาย่อลงมานะแล้ว M5 M15 หรือ lower time frame ของคุณเนี่ย มีพฤติกรรมการกลับตัวค่อย B นะคะโอเคป่ะ ค่อย B นี่คือจุดที่ให้ไว้นะ อย่าลืมแคปไปนะคะอย่าลืมแคปไปนะโอเคไหมคะ เนาะ วันนี้ไลฟ์แค่14นาทีเป็นไลฟ์ที่สั้นจริงๆ <laughs> เป็นไลฟ์ที่สั้นจริงๆเพราะไม่ได้สอนไงก็คือมาถึงวิเคราะห์กราฟอย่างเดียวเลยไม่ได้สอนก็จะประมาณ10นาทีแต่ถ้ามีสอนด้วยก็จะยาวเลยนะคะแบบบางทีเป็นชั่วโมงเลยแบบนี้ก็มีนะโอเค นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะเอ็นจอยจะลองดูด้วยเพราะว่าอันนี้แบบไลฟ์ผ่านคอมไงจะลองดูว่า เขาจะให้เอ็นจอยไลฟ์เนี่ยถึงกี่นาทีเพราะคราวที่แล้วประมาณ20นาที20กว่าๆก็แบบตัดไลฟ์ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ มารอดูว่าเขาจะให้ไลฟ์กี่นาทีก็เลยต้องวิเคราะห์กราฟให้แบบให้จบก่อนนะพอวิเคราะห์กราฟจบปุ๊บเนี่ยก็จะได้แบบรอดูว่าเขาจะให้ไลฟ์กี่นาทีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ Enjoy ดูคอมเมนต์ที่มือถือนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะใครสะดวกส่งใจส้มส่งใจส้มนะคะใครสะดวกส่งกุหลาบส่งกุหลาบนะคะไม่สะดวกเข้าจอเข้าใจแล้วกด repost นะคะ โอเคไหม repost ได้ไหมโอเค repost แล้ว เนาะ โอเค สุดยอด สุดยอดจริงๆนะ อยากไลฟ์แบบนี้แหละเพราะทุกคนเนี่ยจะได้เห็นกราฟได้ชัดขึ้นไง เนี่ยทุกคนจะเห็นกราฟข้างบนถูกปะจะเห็นกราฟข้างบนชัดขึ้นก็เลยอยากจะไลฟ์แบบผ่านคอมแต่ทีนี้แบบว่า ไลฟ์คือใช้เอ็นจะใช้ MacBook ไงแล้วพอไลฟ์ผ่าน คอมใน MacBook เนี่ยที่จะไลฟ์ไปใน TikTok เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องหลาย step หลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะคะพอหลาย step หลายขั้นตอนปุ๊บเนี่ย ก็ หลุดตรงนั้นบ้างหลุดตรงนี้บ้างก็ขออภัยเนาะโอเคก็เดี๋ยวพูดคุยกันนะคะทักทายเพื่อนๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีคุณชัยค่ะสวัสดีคุณเบตติ้งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง9ล้านท่านนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าจอเข้าใจด้วยนะคะแล้วก็ใครสะดวกส่งใจส้มส่งใจส้มนะใครสะดวกส่งกุหลาบส่งกุหลาบเป็นกำลังใจให้กับ Enjoy นะคะไม่สะดวกเข้าจอเข้าใจแล้วกด repost ก็พอนะคะ เนาะกด repost ให้กำลังใจกับ Enjoy นิดหนึ่งนะคะ Enjoy จะได้แบบว่ามีแรงมีพละกำลังในการที่จะไลฟ์ ต่อไปนะคะมีคำถามไหม
มีแรงมีพละกำลังในการที่จะไลฟ์ ต่อไป
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะทั้ง10ล้านท่าน วันนี้วิเคราะห์กราฟเสร็จแล้วเร็วมากภายใน15นาทีนะ13-14นาทีประมาณนี้นะวิเคราะห์กราฟเสร็จแล้วเร็วมากเลยนะไม่ได้สอนไงเพราะว่ากลัว โปรแกรมเขาจะตัด Enjoy อีกนะคะ20นาทีเพราะว่าไหลไปเรื่อยนะคะพูดไหลไปเรื่อย <laughs> มีคำถามไหมคะทั้ง12ล้านท่านถ้าไม่มีอย่าลืมเข้าใจด้วยนะคะทุกคน ถ้าไม่มีอย่าลืมเข้าใจให้ด้วยนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมแคปไปนะโซนที่ให้ไว้ข้างบนนี้นะคะคือโซน B นะเพราะอะไรเพราะกราฟเนี่ยมีการเบรกแนวต้านปลายหางไส้ของเดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้วเมื่อกราฟเบรกแนวต้านปลายหางไส้เดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่ควร S แต่ว่าถามว่า S ได้ไหม S ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีชั่วโมงบินในระยะหนึ่งแล้วนะคุณก็ไป S ได้นะเพราะอะไรเพราะกราฟเนี่ยขึ้นไป test แนวต้านราคาเลขนัยยะเป็นครั้งแรกนะคะยังถ้าเกิดว่าใน lower time frame เนี่ยเขามีการ confirm หรือมีการเปลี่ยนโครงสร้างของเทรนด์หรือมีการกลับตัวของราคาอะไรแบบนี้มี pattern การกลับตัวแบบนี้คุณก็สามารถ sell ลงมาได้นะแต่ว่าอย่าลืมว่าเฮ้ยมันเป็นการ sell แบบสั้นๆนะคะเนื่องจากว่ากราฟเนี่ยมีการเบรกแนวต้านนะก็ยัง confirm เป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะคะแล้วตอนนี้ M15 ก็เริ่มแบบเห็นสีแดงแล้วนะก็รอดูว่าเฮ้ยถ้ากราฟลงมาแตะบริเวณโซนไหนนะแล้วก็มีพฤติกรรมการเปลี่ยนกลับตัวของราคาเราก็จัดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่มีเราไม่จัดนะคะทุกคนโอเคปะ ถ้ากราฟไม่มีพฤติกรรมการกลับตัวของราคาเนี่ยเราไม่ B นะคะเพราะโอกาสที่กราฟจะหลุดลงมาตอนนี้ประมาณเที่ยง 41นะเที่ยง 41 ก็คือตลาดยุโรป กำลังจะเปิดนะคะกำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะตลาดยุโรปเนี่ยอาจจะพาลงพาย่อลงไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวตลาดอเมริกาเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะคะก็รอดูนะคะว่าเราจะบีตรงไหนได้บ้างเนาะ โอเคไหมคะ เป็นการวิเคราะห์กราฟแบบโจดๆๆมากรีบมาก <laughs> รีบเลยนะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง14ล้านท่านเลยนะคะแคปหน้าจอไปนะโซนที่ให้ไว้คือโซน B นะเราควรมองหน้า B อย่างเดียวนะคะไม่ควรมองหน้าอื่นนะคะ B อย่างเดียวนะ เพราะอะไรถึง B ทำไมไม่ S ล่ะ S ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องมีชั่วโมงบินที่ สักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วคุณก็ S นะ แต่ว่าคุณก็ต้อง confirm กราฟใน lower time frame ก็ต้อง confirm ก่อนว่า เฮ้ย คุณสามารถ S ได้คุณถึงจะ S นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ใน lower time frame ไม่ confirm คุณก็ห้าม S เด็ดขาดนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ทั้ง 14 ล้านท่านนะ ใครสะดวกส่งใจส้มส่งใจส้มนะ ใครสะดวกส่งกุหลาบส่งกุหลาบ ไม่สะดวกเข้าจอเข้าใจ แล้วก็อย่าลืมกด repost ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการ ไลฟ์ในคอม <laughs> เป็นการไลฟ์ในคอมนะคะ ก็เลยแบบทำให้คุณเห็นกราฟชัดขึ้นนะ ถ้าเกิดใช้ manual ก็จะแบบไม่เห็นกราฟไม่ค่อยชัดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะรอดู เดี๋ยว Enjoy จะรอดูว่าเฮ้ยโปรแกรมจะตัด Enjoy ทิ้งอีกหรือเปล่า จะตัดไลฟ์ Enjoy ทิ้งอีกหรือเปล่า หรือว่าจะสามารถที่จะไลฟ์ต่อไปได้ เพราะคราวที่แล้ว 20 กว่านาทีก็ตัดแล้วนะคะ ถ้าไม่ตัดเนี่ยเราก็จะคุยยาวแบบนี้เลย สวัสดีคุณ JSTP ค่ะ สวัสดีคุณเจมตัวค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมย์ สวัสดีค่ะ เราก็จะนั่งดูกราฟแบบนี้แหละจนกว่าจะรอดูว่าโปรแกรมจะตัดเราหรือเปล่า <laughs> กราฟย่อลงมาแล้วทุกคน กราฟย่อลงมาแล้ว บริเวณโซนแรกที่ให้ไว้อยู่ที่ 4393 ถึง 4396 เนี่ย อาจจะ เอาไม่อยู่นะทุกคน อาจจะเอาไม่อยู่นะ เพราะมันแค่กี่ร้อยจุดเองอะจากข้างบน 4406 ลงมา 1,000 จุดเอง 1,000 จุดเองนะคะ ก็ อาจจะเอาไม่อยู่ ก็ต้องรอดูนะเดี๋ยวจะ ไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆเลยนะ นั่งดูกราฟแล้วก็ไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆเราไปดู M5 ก่อนM5 M5 ยังไม่มีพฤติกรรมอะไรที่บอกว่ามีการกลับตัวของราคาแต่อย่างใดนะคะ ก็ ดูไปนะ เวลาส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ เวลาในการ รอเนี่ยเยอะกว่านะคะ เยอะกว่า เทรดจริงๆมันแป๊บเดียว เปิดเพลงให้ฟังดีกว่า เปิดเพลงให้ฟัง เปิดเพลงก่อน โอเค กราฟลงมาแล้วดีดขึ้นเลยอ่ะทุกคน ฟังเพลงอย่างนี้กันหรือเปล่า ฟังเพลงแบบนี้กันหรือเปล่าไม่ฟังใช่ไหม เนี่ย ฟังเพลงแบบนี้กันหรือเปล่า โอเคขอบคุณค่ะเขาจะเข้าใจให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเรามาดูกัน23นาทีแล้วเขายังไม่ตัดเราเลยอุ้ยน่ารักมากน่ารักมาก23นาทีแล้วเขายังไม่ตัดเรานะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็จะ ดูกราฟกันไปเรื่อยๆนะคะจนครบชั่วโมงแหละ อ่ะ ขอบคุณค่ะที่เขาจะเข้าใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะ แท่ง5นาทีปิดแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่มีแท่งอะไร confirm ว่า ฉันจะคือกราฟมันยังไม่เข้าโซนดีด้วยนะทุกคนเวลาที่เราตีแนวรับ รอแบบเนี้ยก็ กราฟจะต้องเข้าโซนก่อนนะ ปลายหางไส้อันเนี้ย เขามาปิ่มปิ่มเองอะแล้วก็ดีดราคาขึ้นไปเลย ดีดราคาขึ้นไปเลยนะคะถ้ากราฟไม่แตะโซนเอ็นจอยจะไม่เข้าอ่ะ แท่งนี้ใกล้จะจบละอีก10กว่านาที20กว่านาทีก็จะจบแท่งนะคะก็รอดูว่าเขาจะขึ้นไปต่อหรือเปล่าแต่ดูแนวโน้มแล้วอ่ะ กราฟจะ ค่อนข้างที่จะดันราคาขึ้นต่อ แต่ถ้าดูจาก H1 เนี่ยกราฟเขาทำสีเขียวแท่งที่1แท่งที่2 3 4 5 6 7 7แท่งติดนะคะก็อาจจะแบบมีการพักตัวของราคาบ้าง ขึ้นอยู่กับว่ากราฟจะพักตัวช่วงไหนเท่านั้นเอง เราก็รอไปนะคะรอไป ฟังเพลงกันหรือเปล่า ฟังเพลงแบบนี้กันหรือเปล่า ได้ยินเสียงเพลงไหม ได้ยินเสียงเพลงไหม โค้ชจอยตีแนวรับจุดไหนบ้างคะจอเล็กมองไม่เห็นแนวรับนะคะ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่430 4403 ถูกไหมเส้นกระดึกกระดึกตรงนี้นะคะ แนวรับแรกเลยที่ใกล้กับราคาปัจจุบันนะคะ ก็คืออยู่ที่ 4393 ถึง 4396 นะคะ แนวรับที่ 2 จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4382 ถึง 4385 นะ แนวรับที่ 3 อยู่ที่ราคา 4371 ถึง 4374 นะคะ โดยประมาณนะคะ เรามารอดูกันว่า เราจะได้ของหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เราจะได้ของหรือเปล่า แต่ช่วงประมาณอันนี้มันอาทิตย์ก่อนคริสต์มาสใช่ไหม volume มันก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ volume จะไม่ค่อยมีแล้วก็จะแบบ ขนาดไม่ค่อยมีเช้าตลาดเอเชียก็ดันราคาขึ้น <laughs> กี่จุด เมื่อวานเท่าไหร่ที่วิเคราะห์กราฟกันS4 นะคะ4339 นะ 4339 ไปถึง 4404 เลยนะคะ ก็ประมาณ 7,000 6,000 จุด นะคะเช้าเดียว 6,000 จุดเลย เหนื่อยแล้วมั้งย่อมาเถอะ